ครับสวัสดีครับพี่น้อง อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เก็บขี้ยางพี่น้อง เอาขี้ยางไปขายอีกแล้วมื้อนี้ ขนขี้ยางคือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ย บ่แดดมื้อนี้ ได้การอยู่บ่ฮ้อน อากาศยังหนาวอยู่ได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ครึ้ม มีลมนำอีกต่างหาก มันเลยอากาศเลยเย็น ยางก็บ่หลายดอกมื้อนี้ ยางน้อยเดียวยามนี้แล้วบ่มีน้ำยางดอกพี่น้องเอ้ยมันบ่ออก ออกน้อย ได้ผู้ละถุงละใดไป สองถุงไป มาพี่น้อง รถก็มาพอดีแล้วนี่สิเอาขึ้นเลยนี่พี่น้อง ได้จักรถนึงนี่แหละเบิ่งท่านี่ เอาขึ้นมานำแหน่แล้ว พี่ยางก็ได้เอาขึ้นรถแหน่แล้วก็มี มาเด้อพี่น้องเด้อ ดีแล้วได้สำนี่ เนาะ ไอ้สำนี้มันดีแล้ว ยามนี้ได้ <laughs> คันยามนั้นว้าย ถือว่าบริกีดคันได้สำนี้
บ่ได้เฮ็ดงานแล้วติ
คนบ่กรีดยางคันยามช่วงนั้น อันนี้โอ้ได้หลายเติบอยู่ ได้อยู่50 60 60กิโลพอได้นี่ ถุงนี่เนาะ
เอา60 กิโล
60กว่าพู้นแล้ว โอ้ ได้การอยู่ดอก อันนี้ อย่างยามนี้ไข่แหนมันแก่น น้ำบ่ไหล พี่ขาวงามๆพี่อันนี้ พี่นะ โอ้ ได้หลายเติบอยู่ ปลาโทโหมันใหญ่แท้นี่ หมดเท่านี้เนาะ
เบิด
หมดแล้ว
โอเคแล้ว
อันนี้เอาขึ้นรถมาเลยนี่ หลายเติบอยู่จักเจ้าเนาะนี่เนาะ โอ้
มันก็เบิ่งนั่งเบิ่งได้อยู่เป็นบ่พอหลับแล้วสินั่งก็ได้ มันมีตะเกียหัน
เห็นไหม
โอ้ยเซียนอันนั้นเขา
ถ้ามันสลัดก็ได้
บ่ได้นั่นเลย
นั่นแหละ
อืม
ขับรถไปซื้อเด้อ
โอ้ย
มาอีกไหม
อันนั้นโซเฟอร์เฮ้ย
โซเฟอร์ซื้อได้
เออ
<laughs>
เห็นไหม บ้าหาจับเงินคือ
เอา เออโอ้ยเนาะขึงขังจักหน่อยหน่อยไหมเฮ้ย
บ่อันนั้นนะ คือกัน
เอา
เอาจับไว้ดิ
มาบาน
มันยก
สองประตู
นี่แหละ
มันก็สัก
เอาพอดีดอก
ต้น
พอดีหมด
โอ้เนี่ย
เออ
เอ้ยเออ
เอาตัวนี้บานนี่ เอาอันนั้นก็เก็บได้หันเนาะ
ขึ้นที่ยางกัน
อืม อืม
ค่ะเด้ออันนี้
อยากก็ได้กินก้อยเป็ดนี่นะ
โอ้ มีอยู่เดี๋ยวจะเอามาให้กินอยู่ถ้าจะกิน
กินเรา
<laughs> บ่ เดี๋ยว
ปล่อยมาได้ เบิดตัวนี้เหรอตัวกันเลยเบิดเลย
นี่แหละมีตอนนี้แหละ
ได้ดิยุ่มได้เลยเขาบ่ได้
ยังเหลือ2 4 6 8ประมาณ10 สอบนี่ละ
คุณอีกเจ้านึงยังเก็บอยู่ <laughs> ยังเก็บบ่แล้ว อ๋อ เอาอันนี้ก็ยังกอกบ่แล้วอันนี้ก็ได้
ได้
เอายังบ่หลายดอก ยังน้อยเดียว นี่
มาแม่ยายเต่า
ตามเข้าเมื่อย
<laughs> ก็ดีไปล้างแล้วมันก็ได้การเลย อืม อืม โอ้ได้หลายอยู่ดอก
ขึ้นผู้ดีเหรอ
อืม นะ โอ้ยตาเอฟโรบมาเลยเอามาไว้แล้วเนาะ
ยากเรียกบ่
กรีดกระบแล้วว่าซัดแต่ละมือ
ก็บักปั้มมันเศร้าขีดเลย
โอ้กรีดบ่แล้วบ่แล้วจักเทื่อพ่อส่วนเมื่อ สงสัยเห็นลูกเมื่อยแล้วก็สิส่วนเมื่อ พาลูกไปกรีดจะนะ ไปฝึกงาน <laughs>
ไหน
ตะดมโอ้อันนั้น
ตะมูลฮะ
ตะมูล
บ่ มันแม่นมัน กลางมือบ่พาไปมันก็บ่ไป
เออก็หันแหละ
เลยพามันไป
แต่ละคนก็ได้ติ
ไปแล้วกินแล้ว ยั่งแถวสองแถวอยู่กับเมื่อว่าซัด
ดีกว่าบ่กิน
เออดีกว่าบ่กรีดแม่นนั่นแหละ
มันบ่ใหญ่มูลนั่น
เรา
บ่ไปนำหลุด
บ่ไป
ไปเอาบุกฝึกบ่ไปบ่หา
บ่ เฮ้ยลูก เด็กน้อยเนาะเฮ็ดจังได มันดีแล้วมันยังไปนำหั่น
ลองปิดฝาท้ายดูบัดนี้
โอเคบัดนี้มัด ปิดได้บ่ฝาไทย
ตัดเจ็บเพราะ
บัดนี้สิโจมซัดขึ้นจ้อบัดนี้
โยมขึ้น3 บาทดิโยม 3
เออ เออ อืม เฮ้ยเกือบบ่ทันนั่น อันนี้ เอา บ่ล่ะ
มาสาตายแค่ไม่ได้เจ็บ
โอ้ย
<laughs>
ยากน้ำมันรถไถนะ
มันเป็นแต่รถไถเลยนี่
เจ้าที่มากับกูไม่รถไถทางนี้ก็บอกเอารถมาแก้ขี้ยาง
หมดบาทนี้ รอบหน้านี่ย่านบ่เต็มเพราะรถผมรอบหน้านี่ <laughs>
โอ้ยบ่นะลูกพี่อยู่ใต้กันได้นะดู
โอ้มัดผีลูกพี่
นี่มัด
ยางมันบ่ออกคักแท้เนาะ
มันบ่ตีลังกาเลยลูกพี่แบบนี้มันเด้งได้
มาดิ ไปอยู่ได้เที่ยวนึงพอดี เที่ยวยัด
รอดมาไหมลูกพี่
เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นไง
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์
ล้อให้ไปไหนสิ
กดติดตาม
เอาแบบล้อบ่ลูกพี่
ครับสวัสดีครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ